สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC แล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับก็อตเมืองนกใหญ่ นะครับใน EP ที่ 154 นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เช่าหาและแบ่งปันพระเครื่องนะครับจากผม นะครับชุดนี้วันนี้นะผมมีชุดใหม่ นะครับชุดหลักๆยอดนิยมนะครับ เป็นพระ เก่าเก็บนะครับ ของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแล้วกันขอไม่ออกนามนะครับ เป็น นะครับ ผู้ที่มีชื่อเสียงใน จังหวัดชัยนาทเลยนะครับ ก็ท่านได้เมตตานะครับแบ่งปันนะครับพระเครื่องชุดที่เก็บสะสม นะครับมาให้ผม นะครับ สำหรับนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับตามนี้ได้เลยเบอร์โทร 0956349151 นะครับแอดอันนี้ได้เลย นะครับนี่ ID นะครับหรือ สแกน QR Code ก็ได้นะครับตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ ชุดนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่ ดูง่ายนะสำหรับผมนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูโดยรอบกันเลยนะครับ <coughs> นี่หลวงพ่อเงินเนื้อต้องอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อออกเหลืองนะครับอมเขียวๆนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพระที่ นะครับชุดนี้ นะครับอยู่ในตลับทองนะครับ นี่อยู่ในตลับทอง นะครับ นี่ เม็ดแร่นะครับนี่ นะครับ เดิมๆนะครับองค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะผมเปิดไม่แพงนะครับ นะอย่างนี้เอา 4,500 นะครับ นี่เอา 4,500 นะครับ นี่ นะครับ อย่างเงี้ยนะอยู่ในมือเซียนนะราคาไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่ดูพิมพ์นะครับถูกต้องนะครับตามหลักสากลเลยนะครับ นี่เอา 4,500 นะครับ นี่ นี่นะครับPPFC นะครับ ท่านใดนะครับสนใจ นี่แคปหน้าจอ นะครับ ทัก ID Line ได้เลยนะครับนี่ ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์คิดเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ องค์นี้ก็ดูง่ายนะครับ นี่ดูรอบๆก่อนนะครับเนื้อหา เดิมๆนี่ เม็ดแร่นะครับขึ้นทั่วองค์เลยนะครับนี่ เป็นพระสวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนี่ นะครับ นี่ดูหน้านะครับดูตา นี่ดูเม็ดแร่นะครับ นี่ สวยจริงๆนะครับองค์นี้นะสวยจริง นะครับ นี่พิมพ์ถูกต้องนะครับตามหลักสากลเลยนะครับดูนี้เม็ดแร่นะครับ นะครับ นี่ ดูนะครับพิจารณา นะครับ <coughs> ผมว่าผมคัดแบบดูง่ายนะคัดแบบดูง่ายๆเลย นะครับมาให้พี่ๆ FC นะครับ นี่ องค์นี้นะองค์นี้ผมเอา 4,500 เท่ากันนะครับ ราคาไม่โดนก็ถือว่า แบ่งกันนะแบ่งกันชมนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ตามหลักนะผมอยากจะเปิดสัก 6-7 พันนะครับ วันนี้นะเอามาแบ่งปันให้กับพี่ FC บวกบางๆนะครับบวกบางๆนะครับเอา 4,500 นะครับนี่ ชอบถูกใจนะครับ ทักมาคุยกันนะครับนี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ ต่อไปหลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมี นะครับเนื้อสำริดนี่ นะครับจานบางๆเดิมๆนะครับ นี่ตะไบสี่ ด้านเลยนะครับ นี่พระพื้นที่นะพระพื้นที่ดูเนื้อนะครับ นี่ ผมบอกได้เลยว่าเนื้อจัดนะครับองค์นี้นะ เนื้อจัดมากนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูจานนะครับ นี่ รอยหล่อแบบโบราณนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้ผมแบ่งให้เอา 2,500 นะครับ ดูเนื้อก็ นะครับไม่ต้องห่วงยังไงถึงยุคแน่นอนนะครับนี่ นะครับผมแบ่งให้ 2,500 นะครับ ถูกใจยังไงก็ ทักหรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เอา 2,500 นะครับ นี่ต่อไปนะครับ เม็ดแตงปู่ทวดนะครับ องค์นี้นะองค์นี้ผมบอกได้เลยว่า แท้ตาเปล่านะผมบอกได้เลยนี่ดูพิมพ์ ดูความคมนี่นะครับ นี่นะครับ ขอบตัดชัดเจนนะครับ นี่ เป็นเม็ดแตงปู่ทวดนะครับ นี่ ดูนะครับ พิมพ์หน้าผาก3เส้นนะครับนี่ โอ้องค์นี้สวยจริงนะครับสวยแชมป์เลย นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับผมบอกแล้วว่าคัดดูง่ายๆนะครับ <coughs> คัดแบบดูง่ายๆนะนี่ มาให้กับพี่ FC นี่ดูด้านหลัง นะครับนี่ ขอบตัดชัดเจนนะครับ <coughs> องค์นี้นะครับองค์นี้นะ นี่ผมแบ่งให้เอา 2,500 พอนี่นะครับเอา 2,500 นี่ ราคาแบบนี้นะครับใครพร้อมให้ก่อนนะครับราคาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกนะครับ นี่ ขอบข้างเลื่อยนะครับปี 2467กระไหลทองเดิมๆเต็มๆนะครับ นี่ กระไหลทองเดิมๆเต็มๆนี่ <coughs> สวยแชมป์นะครับสวยแชมป์นี่ นี่นะครับแบบนี้ชัดเจนนะครับ นี่ นี่นะครับ ขอบข้างเลื่อยนะครับนี่ ดูนะครับ นี่ดูจุดตำหนินะครับนี่เส้นพอพาน นะครับดูหัวเลข6นะครับนี่ นะครับ นี่อย่างนี้นะตรงตามแบบฉบับ ที่เซียนเล่นกันเลยนะครับที่เซียนซื้อขายนะครับกันเลย นี่ ขอบข้างเลื่อยนะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ผมเอา 3,500 นะครับเอา 3,500 <coughs> นี่สวยๆนะเอา 3,500 นะครับถูกใจปิดได้เลยนะครับ นี่ 3,500 ต่อไปนะครับหลวงพ่อกวย นะครับหลังหนุมานนะครับ นี่ ขอบตัดนะครับ ชัดเจน ดูสวยองค์นี้สวยนะนี่ ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลย นะครับ นี่เจ้าของเก็บดีนะครับ ผมยังไม่กล้าแกะซีลนะนี่ เอาไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับนี่ นะครับ เหรียญนี้นะเหรียญนี้ผมเอา 2,500 นะครับ เอา 2,500 นะครับ ถือว่าแบ่งปันนะครับแบ่งปันกัน นะครับ เอา 2,500 นี่ นะครับ ต่อไปหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ หรือเหรียญหัวโต นะครับ นี่ปี 2500 กระไหลเงินนะครับ นี่ ดูนะครับกระไหลเก่าๆนะครับนี่ นะครับพระดูง่ายนะครับดูง่ายนะ นี่ กระไหลเดิมๆนะครับนี่ นะครับ นี่ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เอา 2,500 นะครับ นี่เหรียญนี้ก็เอา 2,500 นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อหินนะครับวัดเขื่อนชัยนาทนะเป็นเหรียญ นะครับ มา ยุคปีก่อน 2,500 นะหรือว่าตั้งแต่ 2,400 ขึ้นมานะครับดูขอบข้างเรื่อยนะครับ นี่นะปี 2479 นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะของจังหวัดชัยนาทอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับ นี่ เหรียญนี้สวยนะครับสวยเลย <coughs> นะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับน่าใช้นะพิธีดี นะครับราคา ไม่แรงมากนะครับ ราคายังจับต้องได้นะครับ นี่น่าใช้นะครับพิธีดี เหรียญนี้ นะครับ เหรียญนี้ผมเอา 2,000 แล้วกันนี่เอา 2,000 พอ นะครับเอา 2,000 พอ นะครับสวยผิวเดิมๆเลยนะครับนี่ เอา 2,000 พอ นะครับ นี่ ต่อไปนะครับหลวงพ่อพรหม นะครับเป็นเหรียญ90 ปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่เหรียญนี้สวยแดงแดงแป๊ดเลยนะครับแดงแป๊ดเลยนี่ นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับเหรียญนี้ชัดเจน นี่แดงแดง นี่นะครับ นี่เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ผมเอา 1,500นี่เอา 1,500 พอ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ ราคาแบบนี้นะครับเอา 1,500 บาทนะครับ นะครับเดี๋ยวผมฝาก นี่ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ นี่ เบอร์โทร 0956349151 นะครับ ID ก็ตามนี้ได้เลยหรือ เบอร์โทรนี้แอดได้นะครับ นี่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก๊อตเมืองนกใหญ่ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับใน EP หน้าสวัสดีครับ